มวนแต่สนอกว่า
ฮะ
ที่บ่อนหัวหน้าเจ้า
แม่หัวหน้าผมนี่แหละฮะ
สวัสดีครับท่านผู้กองครับ
อ้าวแล้วป๋าซื้อไหนเนาะ
อัน อันอันนี้ด้านยังครับนี่
ไหนเนาะนายประเทศทาวิชัย
เนี่ยซื้อไป ครับ
ตำแหน่งผู้สื่อข่าวภาคสนามอยู่บริษัทหยังพี่
ครับ ฮะ
อยู่บริษัทหยัง
ผมบ่บ่ต้องบอกเลยว่า
ตำแหน่งอยู่สำนักครับบ่บ่
ผมผ่านมาพ่อผมผ่านมาพ่อ
ฮะอยู่สำนักหยัง
พอดีผมมาธุระนี่สำนักของผม
สำนักเหนียงเนาะขออยากเปิดเบิ่งเด้อ
นั่นละเบิ่งเอา
ขออยากเปิดเบิ่ง
เอากันดีเด้นี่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 เด้
ใส่สำนักเหนียง
กันดีเด้
ไม่ได้เรียกตรวจนะครับ
นี่เบิ่งหัว
ผู้จัดการหนังสือ
ตรวจแล้วก็ให้เขาไปแล้วเขาไม่ยอมไป
อืม
สืบสวนข่าวอาชญากรรม
นี่ละอาชญากรรมคือพระเจ้าละ
ฮะ
คือพระเจ้า
โอ้ผมเป็นพวกอาชญากรรมสมบัติ
เออคือกันอะไรผมว่ามีเหตุตัวเหตุไรเหตุหยัง
ฮะ อ้าว
ผมก็ลงเบิ่งแล้วเนาะ
จังไหนเจ้าดูหมิ่นผมจะบอกเนี่ยว่าผมเป็นอาชญากรรม
ฮะ บ่แม่นไอ้นี่ก็อันนี้แบบว่าคือว่าเป็นข่าวอาชญากรรมคือพระเจ้านั่นละฟังให้มันจบฟังให้มันชัดอ่ะ
ผมอาชญากรบอกเทียบ อ๋อ แล้ว อ่า
เมื่อกี้ผมก็เห็นมีการตรวจฉี่ตรวจเยี่ยวกัน
ก็ตรวจได้ทุกอย่าง
ฮะตรวจได้ทุกอย่าง อันเป็นไส้อำนาจเป็นสายปอแม่นบ่ครับนี่ สายปอ
แม่
อ๋อสายปอตัวได้ มีปปสบ่ครับนี่เจ้าที่ปปสบ่
นี่ครับเจ้าพนักงานปวส
เอาปปส เดี๋ยวเดี๋ยวปปสนี่เพิ่นยกเลิกบ่แม่นบ่
ไม่ได้ยกเลิก
ฮะ
ได้ยกเลิกครับ
ไม่ได้ยกเลิก อันนี้มันเขตตัวเมืองอุบลบ่ครับนี่
อันนี้ของวารินครับ
ของวาลิน ได้ข่าวว่าวาลินโอ้คือว่าต่างด้านโหดแท้สนอกว่า
อ๋อนี่เป็น
ท่านพิพัฒน์โคตรทิสารเนาะ อ่าพจวอุบลราชธานี
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาปอกันนะเดี๋ยวลูกอันนี้บ่ไหวนะ
อัน
ใช่ครับ
ขับรถอันตรายแห้งเดี๋ยวแซวไปแซวมา
บ่ บ่
แม่นบ่พี่ ขับรถปาดไปปาดมาเพื่อนร่วมทางอันตรายบ่
แมน คันนี้บ่ คันนี้บ่
อันนี้เขาไม่ได้ครับ
อันนี้ไม่ได้ครับ
อ๋อ
ครับ
นะ
เพราะมันอาจจะเป็นอันตรายบ่ครับกับคนเดินทาง
อืม ครับ
แม่นบ่ฮะ
อ่าเชิญเชิญทำหน้าที่ต่อพอผมผมผ่านมาเห็นผมขอขอเบิ่งจักหน่อย
แม่น
ว่าเป็นการกีดขวางนะคือว่าต่างคนต่างทำหน้าที่นะ
อ่าได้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 
เป็นการอ่าสังเกตการณ์แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้พ่อพี่น้องได้รับรู้รับทราบว่า อาเส้นถนนเส้นนี้มันเส้นอีหยังนี่
อันนี้ถนน อย่างเนาะไอ้
เส้นหมายเลขยังครับเนี่ยผมก็เพิ่งมาอุบลครั้งแรก
โอ้อยู่ไสเนาะ
ผมยุ่งเทพหมดแล้วเนาะ
กรุงเทพอยู่ไหนเนาะ
ครับ
คนบ้าน
พอดีพอดีผมผ่านมานะมาธุระ
คนบ้าน
ผมมาธุระครับผมบ้านเกิดเมืองนอนก็อยู่ทางเวลาสารคามหมดละ
สารคามเหรออยู่อำเภอหยังเนาะ
แมนครับอยู่บลบือครับ
อ๋อป๋าอยู่บลบือ
ครับ ครับ
ไอ้แท็กซี่นี่
อืม
มาจากกรุงเทพเลยบ่ครับ
แมนครับมาถึงเทพแล้ว
โอ้
อดีตแท็กซี่เจ้าของ
มานี่ มาแท็กซี่นี่เดี๋ยวขออนุญาตออกนอกพื้นที่บ่ครับ
บ่เกี่ยวครับบางที่แท็กซี่แล้วในทั่วประเทศครับ
แม่นบ่ แม่นบ่
อ๋อมันมีกฎหมายห้ามอยู่บ่
แม่น
ฮะ
สมมติสมมติอย่างผมขับแท็กซี่แต่ผมอยู่ป้ายกรุงเทพเนาะแต่ผมมารับจ้างครับอยู่อุบลได้บ่
เออ เอ๊ะ ครับ ได้ครับต้องแจ้งทำเรื่องแจ้งง่ายก่อนเออ
ได้ แม่นต้องทำเรื่องแจ้งย้ายเนาะ
ครับเจ้าซื้อว่าจังไงนี่เขาทราบซื้อนะ
เนี่ยผมสิบตำรวจเอกอภินันท์พันธง
สิบตำรวจเอกยังก่อ
อ่าใช่สิบตำรวจเอกอภินันท์พันธง
หาเรื่องพันธง
ในฐานะที่ผมบ่ค่อยหูหน้าของนี่
อืม ครับครับครับ
ในฐานะที่พี่เป็น
ครับ
คนขับแท็กซี่เห็นบ่
ครับครับ
ช่ำชองเรื่องการขับแท็กซี่
อืม
ขับมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่เลยบอกครับ
ครับครับแมนครับตั้งแต่นู้นเราอายุยี่สิบกว่าพอแล้วครับ
แม่นว่าอ่า อันนี้พี่น่าจะช่ำชองกับผม
แมน
ผมอันนี้ก็บ่ค่อยฮู้บ่ค่อยแม่น
แท็กซี่ไทยไปได้ทั่วโลกไอ้ทั่วประเทศครับผิดก็ผิด
อ่า ไปทั่วประเทศรับจ้างได้หมดทั่วประเทศเลยมา
ครับไปได้ทั่วประเทศแมนครับมีคนจ้างไปได้หมดนะ
บ่
โอ้มีการตัวทีตัวเหี่ยวแท็กซี่นี่มันมันรู้รู้ได้ยังไงว่าเขาต้องสงสัยแบบได้โบกไปคือจังเอิญเป็นไปตรวจเหี่ยว
ตำรวจเขามีเขามีเทคนิคการสังเกตครับ
แล้วแบบนี้มันถูกสักคาลักษณะบ่ครับแบบนี้
ก็ถูก
เหี่ยวหางปลานี่
ถูกครับเขาไม่สะดวกไปโรงพักก็ต้อง
ฮะ
ให้บริการเขาตรงนี้
ลงพัก ที่จริงตามกฎกระทรวงเราเขาบอกให้ขี่สิแม่นบ่เนาะ
โอ้จะไปฟังเขาหลาย
ฮะ เอา
อันนี้
อยากอยากอยากเอิ้นผู้โดยสารอยากเอิ้นผู้
อันนี้
ได้ถ้าผมก็
โดยสารลงมาจากรถอันตรวจหมองไดก็ตรวจจังซี่บ่
เขาก็ต้องมีเหตุสมควรนะ
เหตุอันควร
มีเหตุ
เออมันคือตรวจคนเขา
อ่ามีเหตุอันควร
อืม
พูดอะไรพวกนี้แหละ
อย่างเช่น อ่ารถมาอ่า
อันนี้ถามเป็นความรู้เนาะอันนี้ถามเป็นความรู้
อืม
แต่สมมติว่าเนี่ยอันสิสังเกตแบบใดอันคนมารถนี่ผู้ต้องสงสัยหรือว่าเอิ้นลงไปตรวจเหี่ยวตรวจหยังก็เจ้านี่
ตัวนี้มันเคสของตำรวจนะเขายังไม่เปิดเผยนะครับ
ฮะ อืม
เขายังไม่เปิด
อย่าไปเปิดเผยด้วย
ไม่ไม่เปิดเผยเราเปลี่ยนคือจังอันเอิ้นฮอดผู้โดยสารลงไปตรวจน้ำบัตรเนี่ยผมถามเลย
เขาตรวจได้หมดนะ
ฮะตรวจได้หมด
ได้หมดตรวจได้หมดครับ
กฎหมายกัดหมายความว่ากฎหมายให้อำนาจตรวจได้หมด
ตรวจก็ตรวจเบื้องต้นเฉยๆ
ตรวจเบื้องต้น
ตรวจเบื้องต้น
ท่านผู้กองบอกว่า สามารถตรวจได้หมดเนาะทั้งผู้โดยสารเนาะท่านผู้กองพิพัฒน์โคตรที่สารเนาะ อืมว่าสามารถตรวจได้หมด อืมเราเราเราด้านเฮาเนี่ยมีการขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายไหมครับเพิ่งไหน
ต้องถูกต้อง
อ๋อถูกต้อง
ต้องใช่
อืม แล้วเราซื้อยุบไปเป็นซื้อท่านผู้กองป่ะเนี่ย
คำสั่งลับนะหายเผยแพร่หรือเปล่า
อืม อืมมีอย่างน้อยคือว่าคำสั่งรับหายเพิ่มหามเผยแพร่
สามทาง
ปืนเขาเด้อ
ฮะ ฮะ
ไม่ไปไทยถึงนะปืน
ปืนบ่ได้ทายครับคือว่าพวกท่านเนี่ยอยู่ในอยู่ในเครื่องแบบเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ผู้รับใช้ประชาชนนี่ประชาชนสงสัย
เออ
หรือว่าผ่านมาพบเห็นสามารถทายได้ครับไม่มีกฎหมายห้ามครับ
ไม่พี่ฮะ
ผบตรก็ประกาศชัดเจนครับ
ใช่แต่แต่ลักษณะการถ่ายอย่างนี้ขออนุญาต
แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวบ่บ่บ่
ยังยัง
เอาเอานี่นี่นี่เจ้าจะมาทางนี้
โอ้สูบบุหรี่
ไปบ่สูบยา
เนี่ยลักษณะอย่างนี้อย่าไปถ่ายหน้าเขาถ้าลงต้องเบลอหน้า
เข้าใจผมเข้าใจแล้ว
เข้าใจเนาะ อ่าต้องลงต้องเบลอหน้าไว้
ตำรวจเนี่ยจริงๆแล้วตามกฎหมายเนี่ยมันต้องเปิดหน้าให้ประชาชนเวลามีการพูดจาสื่อสารกันเนี่ย ต้องให้มันเห็นหน้านั่นมันที่ถูกต้อง
อันนี้ผมเนี่ยหนึ่ง เรื่องตรงนี้โรคไวรัสใช่ไหมฮะโควิดสิบเก้า
อืม อืมไม่ละโควิด
อ่าผมก็ต้อง save ตัวเองเป็นไงหรือเปล่า
ครับ
หรือผมเปิดเนี่ยผิดผิดกฎหมายบ่
อืมอันนี้จะก็เปิดกล้องด้วยกันเออ
แม่นบ่ฮะ
แมน
เนี่ยผมต้องปิดไว้หนึ่งเชื้อโรคเข้าตรงนี้หรือเปล่าใช่ไหมฮะอันนี้ผิดไหมฮะ
ครับครับ อืมครับ
อันนี้ผมผมไม่ผมไม่เปิดหน้านี่ผิดไหม
อืม ครับอ่ะอ่ะ
ผิดไหมน่ะแล้วผมขออนุญาตถามหน่อย
อ่ะอันนี้ อันนี้ผิดไม่ผิดผมไม่รู้อันนี้อันนี้แล้วแต่
อ่า
ไม่เชื่อว่าเป็นตำรวจตลอด
ฮะ
ผมไม่เชื่อว่าผมเป็นตำรวจเลย
เสือเสือว่าเป็นตำรวจอยู่
เออ
เสือว่าเป็นตำรวจอยู่ ก็คือว่า ประชาชนสงสัยผมก็สงสัย
ทำไมตำรวจเขาตั้ง
ผมผมผ่านมาเห็น
เขาไม่เอาอาชีพหน้าที่เขามาเขาไม่รอ
มัน เข้าใจผมเข้าใจครับผมเข้าใจ
คุณเหรอครับ
นะ
วันแบบ
เออผมเข้าใจความหมายของท่านผมสงสัยแค่ว่าเนี่ยเปียงคือว่ามีการเรียกตรวจยังอยู่ข้างข้างนะสามารถตรวจได้เหมือนบ่ท่านผู้กองบอกว่าตรวจได้ก็คือตรวจได้แม่นบ่
อ่าไม่ใช่นั่น
ท่านเป็นคนพูดนะว่าท่านว่าตรวจได้สามารถตรวจได้หมดทั้งผู้โดยสารทั้งรถอะไรสามารถสงสัยตรวจได้หมดแม่นบ่ เออ ก็คือก็แค่นั้นผมอยากทราบว่ามันสามารถตรวจได้บ่แค่นั้น
อ่า สมควรแค่นั้นแหละ
เออก็นั่นแหละ
เราแค่นี้รายละเอียด
ครับ
ถ้าเราไม่สงสัยเอาเชิญครับ
อืม ครับ อันนี้อันนี้อันนี้ตรวจเตยม่วงถึงม่วงเนี่ยถามผู้เจ้าบอกเก่งๆเนี่ย
หืม
ตรวจเตยม่วงตั้งเตยม่วงหอจะม่วงครับเนี่ย
อันนี้มันเป็นความลับทางราชการนะผมบ่สามารถเปิดเผยได้
ครับ แล้วเราตั้งแบบนี้เคยตรวจเจอยาเสพติดหรือว่าผู้ต้องสงสัยยังจับได้ไล่ยังไงเคยมีบ่
แล้วยังไงก็มีนะแต่ว่ากับบ่บ่อยากเปิดเผยมันเลย
อืม เฉพาะยาเสพติดบ่
ครับมีทั้งยาเสพติดทั้งอาวุธอ่าอาวุธอาวุธปืนอาวุธมีดอย่างเช่นมีงานต่างๆเนี่ยวัยรุ่นขนมีดกันไปเต็มรถเนี่ย
อืม ครับ อืม ครับ
จังซี่เนี่ยถ้าพวกผมเห็นเนี่ยพวกผมมันงานป้องกันอาชญากรรมมา
อ๋อ ครับ
ป้องกันก็คือป้องกันบ่ให้เหตุมันเกิดขึ้น
ครับ
อ่าอย่างเช่นมีวัยรุ่นพกมีดกันไปเต็มเลยไปงานบุญเนี่ย
อืม
อย่างที่เห็นเป็นนักข่าวสิมีเหตุอันควรสงสัยบ่
ครับ ครับ
อ่าเอามีดเป็นหยังสิ
ก็ก็ผมสงสัยไงว่ามันมีตรวจแบบนี้มีการจับยาเสพติดท่านผู้กองบอกว่าด่านยาเสพติดผมก็คิดว่าเออมีการตรวจพ่อยาเสพตรงเสพติด
ทุกอย่าง
ชุดนี้ไง
อาวุธอาวุธเลย
มันอาจจะเป็นข่าวอันนี้ผมกำลังเปิดไลฟ์สดอยู่เพราะว่าคนเบิ่งไปทั่วโลก
ใช่ใช่ อืม
แม่นบ่ล่ะ
ไม่ได้
ถ้าถ้าพวกท่านปฏิบัติดีมันก็เป็นผลดี
อ่า
ต่อพวกท่านแม่นบ่
แมนผลดีผม
ท่านเป็นคนสาธารณะเจ้าที่ตำรวจเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์คนสาธารณะเป็นเป็นผู้รับใช้ประชาชนเป็นที่พึ่งของประชาชน
อืม
สามารถ ประชาชนสงสัยโปร่งใสตรวจสอบได้แม่นบ่ล่ะ
อืมตรวจสอบได้
ผมก็สงสัยเนี่ย
ครับ
ผมผ่านมาผมแลนมาผมไม่เคยเห็นเนาะแต่ละหม่องแต่ละทีผมก็ไม่เคยไปผมผ่านผ่านผ่านมาเห็นจังซี่
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตขออนุญาตสอบถามหน่อย มีมีข้อความสะดุดประชาชนสามารถตรวจสอบการทำงานของ หน่วยงานราชการได้ใช่ไหมครับ
แม่นครับ
อ๋ออันนี้ได้รับการแต่งตั้งมาจากอะไร
ก็ใส่ใส่ ใส่ใส่อำนาจตามกฎหมายรัฐธรรมนูญอันสูงสุดของปวงชนชาวไทยเนี่ยรัฐธรรมนูญที่เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ
อ่าใช่ มันมันต้องเป็นองค์กรอิสระใช่ไหมครับที่แต่งตั้ง
แม่นครับองค์การอิสระครับ
องค์กรของท่านคือองค์กรอะไรเนาะ
องค์การอิสระนี่ละภาคประชาชนนี่ละเออผ่านมาพบเห็นนี่ละ
อะไรอะไรชื่อชื่อ ผมขออนุญาตสอบถามหน่อยชื่ออะไรเนาะองค์กรอะไร
ครับ อะ
องค์กรอะไร
ก็ภาคประชาชนนี่ละผมขอใส่สิทธิ์ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนี่ละ
องค์กร ภาคประชาชน
อะ
มิได้มีการจดทะเบียนจดอะไรไหม
องค์กรของประชาชนคือว่ามันมีอีกหน่วยงานหนึ่งที่ว่าตรวจสอบการแซมรัฐมี
อ๋อ
จดแจ้งถูกต้องตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมีครับ
องค์กรภาคประชาชนเนี่ยเนาะ
มีครับมีครับ
แจ้งถูกต้องตามกฎหมาย
มีครับมีครับ
มันมีวัตถุประสงค์คืออย่างนะ
วัตถุประสงค์ก็คือว่าสงสัยไงคือจังตำรวจสงสัยประชาชนด้วยกันพวกผมก็สงสัยเจ้าที่กันว่า ในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยตรงไปตรงมาหรือไม่มีมีนอกมีในหรือไม่ก็เข้าใจไง
เออมีนี่ตรวจสอบได้เนี่ยถูกต้องด้วยแม่ผม
คือเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันไงคือว่าภาคประชาชนเนี่ย
อืม
ประชาชนคนอื่นนี่เขาเขาอาจจะบ่กล้าลงมาถามแม่นบ่ล่ะ ผู้ละคนนี่เห็นตำรวจนี่ก็ย่านก็สั้นแล้วแม่นบ่
โอ้ย
ถูกต้องบ่
แล้วแล้วแต่คนเนี่ยบางคนเขาก็
ก็ก็ถูกต้องไงที่ว่าผมก็เลยถือโอกาสเนี่ยผม เป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนเนี่ยถ้าผมสงสัยเนี่ยผมผ่านมาเห็นตั้งแต่เจอด่านเนี่ยมีกลวยจุดตรวจจุดสกัดระยะวางกลวยวางระยะทางห่างเท่าไหร่มีความห่าง ก่อนเข้าด่านต้องมีป้ายข้างหน้าตรวจไหมบอกไหมว่ามีข้างหน้ามีด่านนู่นนี่นั่นนะ
มีมีมี
ผมก็เกิดความสงสัยนะเนี่ยผมก็ต้องมาถามได้แม่นบ่ล่ะ
ครับ
พี่ก็ถามผมได้
อ่าว่าถามพี่ได้
ว่ามาจากไหนผมก็บอกมาจากภาคประชาชน
ภาคประชาชนเนาะ
เออ ขอใจสิทธิ์ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญจังซี่นะ จะเปิดรัฐธรรมนูญมาตราใดเนี่ยมาตราสามแปดสามเก้ามีการตั้งวางสิ่งของกีดขวางทางเนี่ยหากประชาชนพบเห็นหรือว่าผ่านมาพบเห็นเนี่ย สามารถลงสอบถาม เพราะสงสัยว่ามีด่านอะไรตรวจอะไรบ้างครับท่าน นี่สินะเป็นต้นนี้เบื้องต้นนะ
อธิบาย
ก็เลยสงสัยฮะ
อธิบายตามที่อธิบาย
ครับ ประมาณนี้ละ
ก่อน
เออ
ภาคประชาชน
เชิญผู้กองทำงานเลยครับขอเบิ่งยากนี่เนี่ยเขาก็เดินทางต่อแล้วครับ
โอ้ดีดีเนี่ยได้เลยก็ดีคือกัน
แดดฮ้อน แมน
ดีคือกันได้เลยตรวจสอบสถานการณ์แม่นบ่
ถ้าพวกท่านเฮ็ดโปร่งใสตรงไปตรงมาประชาชนมีได้ชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบท่านบ่ต้องไปอีหยังเลยมากมายแม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่นแม่น อ่ามามาไปข้างหน้าแล้วมาพี่มา
เออ ดีครับ
มามามา
ดีมากๆเลยถ้าเป็นแบบนี้นี่ฮะคุณผู้ชม เป็นจุดตรวจ
อย่างเช่นอ่าจุดตรวจเนี่ยจุดตรวจนะครับ
จุดตรวจจุดสกัดว่างั้นนะ นี่ครับก็ ให้คุณผู้ชมได้รับชม
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่พี่
<laughs> กินแล้วเดี๋ยว
โอ้
รอบ้ายนี่ละเออ
รอรอบบ่ายมา
แมนครับ
มาได้ทางไหนเนี่ยพี่
อ๋อผมมา
มาจากสารคาม
ผมมาธุระมาผ้าเจ้านายมาเที่ยวอุบล
อ๋อไปเที่ยวบนไปเที่ยวไสแน่ล่ะครับ
ครับโอ้ไล่มองอยู่ครับ
โอ้เที่ยวไหนแน่บอกได้บ่
ไปพลละฮอดนครพนมไปพลละผม
โอ้
ผมไป
บนไปหอน
ผมไปมาไล่มองไล่บ้านเราผมไม่เคยเห็นด่านนะ
อ๋อโอ้ยมันดานมีทั่วประเทศเลยผมก็เห็น
ผมไม่เคยพอเดียวนะผมเคยพอผมเคยพอที่ผมไปมื่อนี้สำหรับผมไปนะวันที่ผมไป
ครับ
มันบ่มีมันบ่เห็นนะบ่เคยเห็นนะ อันนี้ ถนนเส้นนี้มันมาจากเอียงก่อนเขา
มาจากวลินทร์ครับ
อ๋อนี่มาจากวลิน
แม่นไปศรีสะเกษ
ถ้า ถ้าไปนี่จะไปศรีเกตมันบ่
แม่นถ้าไม่นี่เป็นอำเภอสำโรงกับเขตอุบลนี่แหละ
อ๋ออำเภอสำโรงอันนี้ก็เป็นทั้งเขตวลินอยู่
แม่นเป็นเขตวลินทร์
อืมครับครับอืม อันอันนี้ยังอันตรวจว่าผ่านบ่ทั้งไหน
อันนี้บอกครับ
ครับบ่อันที่นั่งอยู่เพิ่นไหม
อันนี้
ตรวจว่าผ่านหมดไหม
อันนี้ อันนี้
เฮ้ยไหน
ตรวจบ่ผ่านนี่ไม่ถึงว่า จังไหนตรวจบ่ผ่านนี่คือชุดตรวจเท่านี้ชุดตรวจเบื้องต้น
อืม ครับ
อ่าตรวจเบื้องต้นเสร็จปุ๊บอันนี้เขายังถือว่ามันผู้ผิดนะ
อืม
เราต้องไปตรวจซ้ำอีกทีหนึ่งที่โรงพยาบาล
ครับมีมีการลงตอนหนึ่งต่อสองเรื่องบันทึกของข้อมีต่างๆมาว่าเนี่ยการขออนุญาตไปลงตรวจตั้งแต่
อ่าอย่างเช่นอย่างผมเออขออนุญาตเนี่ยผมเป็นคนนะผมสมมติ
ครับ
ขออนุญาตพวกพี่เขานะตรวจเกษตรขอขออนุญาตก่อน
อืมอืม
อ่าขอความร่วมมือครับก่อน
ครับ
อ่าอย่างเช่นถ้าสมมติเขาตรวจตรวจ ตรวจเบื้องต้นก่อนปุ๊บมันเสียมั้ย
ครับ
อันนี้ต้องส่งตรวจที่โรงพยาบาลที่หนึ่งโรงพยาบาลจะเป็นคนแค่หนังสือเข้าไปเนาะส่งตรวจที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลจะให้ว่ามีผลบวกหรือผลลบ
อืม ครับ อืม ครับ ครับ
ถ้าผลลบก็กลับบ้านได้
ครับอืม
อ่าถ้าเป็นผลบวกเข้าดำเนินคดี
ดำเนินคดีไหมก็ว่ามันต้องมันต้องบันทึกแล้วก็
มีบันทึกจับกลุ่มมีบันทึก
ไม่ใช่บ่บันทึกก่อนว่าบ่แม่นว่าที่ที่จับเลยเด้บ่แม่นบ่ผู้เสพคือผู้ป่วยเด้ตรวจหาหาเอาไงว่าอันนี้แลกเปลี่ยนความคิดกันเนาะว่า
นี่ อันนี้ อันนี้
ผู้เสพคือผู้ป่วยนี่นี่จะหาผู้ป่วยไปทำเพื่ออะไรถามนี่เป็นคำถามเลย
อันนี้ อันนี้อันนี้อันนี้อย่างหนึ่งคือผู้เสพถ้าเสพธรรมดาเนี่ยคือส่ง
อืม
ส่งบำบัดฟื้นฟูอ่าแต่ถ้าเสพแล้วขับรถเนี่ยมาเงี้ยอย่างพี่เนี่ยชอบไหมที่แบบคนขับยาบ้าเสพยาบ้ามาขับรถ
สมบัติ อืม ครับ อืมครับครับ
แล้วสายไปสายมาเกิดอุบัติเหตุชนคนนู้นคนนี้
ครับ
อันนี้ อย่างอย่างความรู้สึกพี่อะถ้าคนธรรมดาเราไม่ได้เสพอะไรเลย
ครับ
แล้วโดนมาชนคนที่แบบข้างยาเงี้ยขับรถ
อืม ครับ
อย่างนี้พี่พี่มีความรู้สึกยังไง
อืม
เห็นเห็นด้วยไหมอย่างเงี้ย
ครับครับแต่บ่เห็นด้วยมาได้แล้ว
อ่า ฮะ
ครับบ่เห็นด้วยมาได้แล้ว
อ่ะ แม่มาละ
ครับ
ฉะนั้นเราก็จะมีการคัดกรองเนี่ยอย่างเช่น ถ้าตั้งอย่างนี้ก็ดีอย่างเออ
ครับ
คนที่เสพเนี่ยเขาจะได้ไม่กล้าขับรถการขับรถนี่อันตรายนะ
อืม อันนี้ตั้ง
ก็เหมือนกับเมานี่แหละ
ครับอันนี้ตั้งทุกวันไหมครับพี่
อันนี้อันนี้มีทุกวันครับ
มีทุกวัน
ใช่มี
เฉพาะช่วงบ่ายใช่ไหม
มีมีทุกวัน
บอกเวลาไม่เป็นไรแต่ว่าแต่แต่ตั้งทุกวันใช่ไหมอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ทุกวัน
อ๋อตั้งทุกวัน
ใช่
อืม จุดตรวจยาเสพติดหรือว่าตรวจทุกอย่าง
อันนี้ตรวจอาชญากรรมทุกอย่าง
ตรวจอาชญากรรมทุกอย่างอ๋อเฉพาะอาชญากรรม
ทุกอย่างเลยความผิดเดียว
แต่เกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องพรบเอาไหมเนี่ยพรบพวกนู่นนี่นั่นมีไหมไม่มีไม่เอาไม่ตรวจ
ตามจริงมันก็จับได้แต่ว่า
อ๋อ
เราก็เอาแค่
อันนี้มันเป็นสายปอว่าแมนบ่
ใช่ก็
สายปราบปรามว่าแมนบ่
ใช่แต่แต่พวกผมทำหนังสือมีคำสั่ง
คำเสียงคำสั่ง
อีกหน้าที่หนึ่งก็คือตรวจใช่ไหมเป็นเจ้าพนักงานจราจร
ครับ
เจ้าพนักงานตรวจสารเสพติด
อืมครับ
อ่ามีหนังสือคำสั่ง
ครับครับมีคำเสียงคำสั่งเรียบร้อย
ใช่หนังสือ
อ๋อครับครับ อ่ะขอบคุณที่ให้ข้อมูลผมสิกลับต่อผมสิเดินทางต่อ
แล้วแล้วพี่อ๋อ อ่า ไปทางไหนต่อพี่
ชัดเจนอยู่เข้ากรุงเทพพอแล้วเข้ากรุงเทพ
ไปทางไหนเนาะ บอกโอ้เดินทางไกลด้วย
ครับ ครับไกลอยู่ไกลอยู่
กินข้าวกินน้ำใช่ป่ะ
อ่าพุละไปกินข้างหน้าพุละครับ
พอครับ
ครับก็ตรงนี้ก็เป็นอันว่ามีการตรวจหาสารเสพติดด้วยเนาะ
ครับใช่ตรวจหาสารเสพติด
อ่ามีตรวจสารเสพติดบอกว่า
แล้วก็ตรวจค้นอาวุธปืนใช่ไหม
ตรวจค้นอาวุธปืนทุกอย่างว่างั้นเนาะ
อ่า ปืนอาวุธมีด
อืม ลักษณะก็ภาพรวมๆก็ว่าเอาทุกอย่างว่างั้นเถอะ
ใช่ตรวจสอบทุกอย่าง
เนาะ อ๋อครับก็ตามนี้ครับ เชิญทำงานต่อครับ ผมมีเดินทางต่อ ครับคุณผู้ชมก็ คงจะเดินทางต่อน่าจะมีการเลิกด่านนะตรงนี้ เป็นเขาบอกว่าด่าน ตรวจปราบปรามตรวจทุกอย่างนะสภ.วารินนะอุบล ก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ เก็บด่านแล้วครับ ผมก็จะเดินทางต่อนะ ขอบคุณและสวัสดีครับ มีการถ่ายรูปผมเลยนะ <laughs> พี่ตำรวจเขาบอกว่าตั้งทุกวันตั้งทุกวัน ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม